สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับน้องพิมพระบ้านราคาถูกนะคะ วันนี้เป็น EP ที่ 34 แล้วนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ทางเรามีเก็บเงินปลายทางนะคะ เก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ แต่ถ้าโอนมีส่วนลดให้นิดหน่อยนะคะ วันนี้เรามาจัดโปรโมชั่นพิเศษให้เลยนะคะ เพราะว่าวันนี้น้องพิมพ์ลงให้ค่ำนะคะ ต้องขออภัยจริงๆจ้า เดี๋ยวเรามาชมองค์ที่ 1 ก่อนเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เวลาสอบถามให้สอบถามเป็น EP และหมายเลขนะคะ เวลาปิดก็ให้ปิดเป็น EP และหมายเลขเช่นเดียวกันนะคะ หมายเลขที่ 1 นะคะ 500 บาทจ้า ต่อมาหมายเลขที่ 2 นะคะ ข้างหลังนะคะ หมายเลขที่ 2 นะคะ 500 บาทจ้า สนใจสอบถามดูรูปภาพเพิ่มเติมผ่านไลน์แอดนี้ได้เลยนะคะ ต่อมาหมายเลขที่ 3 จ้า หมายเลขที่ 3 นะคะ 500 บาทจ้า ต่อมาหมายเลขที่ 4 นะคะ ข้างหลังนะคะ หมายเลขที่ 4 นะคะ 500 บาทจ้า ต่อมาหมายเลขที่ 5 นะคะ ข้างหลังค่ะ หมายเลขที่ 5 นะคะ 500 บาทจ้า ต่อมาหมายเลขที่ 6 นะคะ หมายเลขที่ 6 นะคะ 500 บาทจ้า ต่อมาหมายเลขที่ 7 นะคะ ข้างหลังค่ะ หมายเลขที่ 7 นะคะ 400 บาทจ้า ต่อมาหมายเลขที่ 8 นะคะ ข้างหลังค่ะ หมายเลขที่8นะคะ400 บาทจ้า ต่อมาหมายเลขที่9นะคะ ข้างหลังค่ะ หมายเลขที่9นะคะ400 บาทจ้า ต่อมาหมายเลขที่10นะคะ ข้างหลังนะคะ หมายเลขที่10นะคะ400 บาทจ้า ต่อมาหมายเลขที่11นะคะ ข้างหลังนะคะ ฐานค่ะ หมายเลขที่11นะคะ400 บาทจ้า ต่อมาหมายเลขที่12นะคะ สนใจสอบถามขอดูรูปภาพเพิ่มเติมผ่านไลน์แอดได้เลยนะคะ ข้างหลังจ้า หมายเลขที่12นะคะ400บาทจ้า ต่อมาหมายเลขที่13นะคะ ข้างหลังจ้า ฐานนะคะ หมายเลขที่13นะคะ400บาทจ้า ต่อมาหมายเลขที่14นะคะ หมายเลขที่14นะคะ400บาทจ้า ต่อมาหมายเลขที่15นะคะ ทางเรามีเก็บเงินปลายทางนะคะ หมายเลขที่15นะคะ400บาทจ้า ต่อมาหมายเลขที่16นะคะ หมายเลขที่16นะคะ400บาทจ้า ต่อมาหมายเลขที่17นะคะ ฐานค่ะ หมายเลขที่17นะคะ400บาทจ้า ต่อมาหมายเลขที่18นะคะ ข้างหลังนะคะ หมายเลขที่18นะคะ400บาทจ้า ต่อมาหมายเลขที่19นะคะ ข้างหลังจ้า หมายเลขที่19นะคะ400บาทจ้า ต่อมาหมายเลขที่20นะคะ ข้างหลังนะคะ หมายเลขที่20นะคะ400บาทจ้า ต่อมาหมายเลขที่21นะคะ หมายเลขที่21นะคะ400บาทจ้า ต่อมาหมายเลขที่22นะคะ สนใจสอบถามดูรูปภาพเพิ่มเติมผ่านไลน์แอดได้เลยนะคะ เวลาสอบถามให้สอบถามเป็น EP และหมายเลขนะคะ เวลาปิดก็ให้ปิด EP และหมายเลขเช่นเดียวกันค่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ หมายเลข 22 นะคะ 400 บาทจ้า ต่อมาหมายเลขที่ 23 นะคะ ข้างหลังจ้า หมายเลขที่ 23 นะคะ 400 บาทจ้า ต่อมาหมายเลขที่ 24 นะคะ ข้างหลังจ้า หมายเลข 24 นะคะ 400 บาทจ้า ต่อมาหมายเลข 25 นะคะ ข้างหลังจ้า หมายเลข 25 นะคะ 400 บาทจ้า ต่อมาหมายเลข 26 นะคะ ข้างหลังค่ะ หมายเลข 26 นะคะ 400 บาทจ้า ต่อมาหมายเลขที่ 27 นะคะ ข้างหลังค่ะ หมายเลขที่ 27 นะคะ 400 บาทจ้า อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เวลาสอบถามให้สอบถามเป็น EP และหมายเลขนะคะ เวลาปิดก็ให้ปิดเป็น EP และหมายเลขเช่นเดียวกันนะคะ สนใจสอบถามดูรูปภาพเพิ่มเติมผ่านไลน์แอดนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ